พาชมสเปคเบื้องต้นของ New NETA X รถยนต์ SUV ไฟฟ้า 100% รุ่นล่าสุดจากค่าย NETA ที่คาดว่าจะทำการเปิดตัวในประเทศไทยช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ ตัวรถจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับ โดยตัว NETA X นะครับเป็นรถในกลุ่ม BSUV นะครับเป็นไฟฟ้าล้วน 100% ซึ่งคู่แข่งในตลาดประเทศไทยตอนนี้นะครับก็มีทั้งตัว BYD Atto 3 GAC Aion รวมถึง MG ZS นะครับ โดยขนาดตัวรถนะครับของตัว NETA X นะครับจะมีขนาดความยาวนะครับใหญ่กว่าคู่แข่งทั้งตัว Atto 3 GAC Aion หมดเลยนะครับ โดยความยาวจะอยู่ที่ 4,619 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,860 มิลลิเมตร ความสูงนะครับอยู่ที่ 1,628 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อนะครับอยู่ที่ 2,770 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นมิติถังนะครับที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับสำหรับในกลุ่ม BSUV ตัวนี้นะครับ โดยในส่วนของตัวขุมพลังของตัว NETA X ตัวนี้นะครับคาดว่าจะมาพร้อมกับรหัส 480 Smart นะครับโดยจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ1ตัว พละกำลังนะครับอยู่ที่ 163 แรงม้า แรงบิดนะครับอยู่ที่ 210 นิวตันเมตร ส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุอยู่ที่ 62 กิโลวัตต์ ส่งกำลังนะครับขับเคลื่อนผ่านล้อคู่หน้า โดยระยะทางวิ่งสูงสุดนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC นะครับคันนี้เคลมมาอยู่ที่ 480 กิโลเมตร ส่วนอัตราเร่งนะครับ0ถึง100 ภายใน 9.5 วิ Top Speed นะครับอยู่ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าปกตินะครับไม่ได้เด่นไม่ได้ด้อยอย่างไรนะครับ ในส่วนอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของตัว NETA X ตัว SUV ไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมว่าเป็นเรื่องของการดีไซน์นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นในตลาดนะครับที่ผมว่าดีไซน์ค่อนข้างลงตัวนะครับดูโฉบเฉี่ยวนะครับดูน่าใช้นะครับ โดยด้านหน้าตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับตัวชุดไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED โดยตัวชุดไฟหน้านะครับจะออกแบบมาเป็น 2 ชั้นนะครับโดยด้านบนนะครับจะเป็นตัวชุด Daytime Running Light นะครับเป็นแนวยาว ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นตัวชุดไฟหน้าหลักนะครับที่ซ่อนไปกับตัวกันชนนะครับดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยเลย ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับเส้นสายนะครับค่อนข้างเรียบง่ายนะครับโดยจะมีเส้นนำสายตาเส้นหลักนะครับลากยาวตั้งแต่ตัวประตูหน้านะครับจนไปถึงตัวไฟท้ายซึ่งก็จะทำให้ตัวรถนะครับดูค่อนข้างมีความสมบุกสมบันนะครับมีคมสันที่ชัดเจน ส่วนในตัวล้อลอยนะครับคันนี้คาดว่าจะใส่มาให้เป็นล้อลอยขนาด 18 นิ้วใช้ยางขนาด 225 60 R18 มาพร้อมดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ ส่วนหน้าท้ายตัวรถนะครับดีไซน์หนีไม่พ้นนะครับก็คือตัวชุดไฟท้าย LED ที่ลากยาวตลอดแนวตัวรถนะครับจากซ้ายไปจรดขวา ซึ่งด้านท้ายตัวรถนะครับการดีไซน์ค่อนข้างมีความสปอร์ตนะครับแล้วก็จะมีความท้ายลาดลงมาด้วยนะครับ มาดูในส่วนของการออกแบบภายในนะครับการออกแบบภายในของตัว NETA X รุ่นนี้นะครับค่อนข้างมีดีไซน์นะครับที่เหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปนะครับก็คือจะมาพร้อมกับตัวหน้าจอกลางนะครับทัชสกรีนขนาดใหญ่ถึง 15.6 นิ้วนะครับ สามารถนะครับปรับฟังก์ชันต่างๆนะครับผ่านหน้าจอนี้ได้เลย แต่จุดที่จะแตกต่างกับรุ่นอื่นๆนะครับก็คือ NETA X ตัวนี้นะครับจะมีหน้าจอแยกนะครับเป็นหน้าจอมาตรวัดนะครับแนวยาวสามารถใช้ดูความเร็วนะครับเรื่องของ Audio ต่างๆทริปต่างๆได้นะครับทำให้ไม่ต้องละสายตามองไปทางฝั่งตรงกลางจนมากเกินไปนะครับ ส่วนการดีไซน์แผงแดชบอร์ดโดยรวมนะครับก็จะเน้นความมินิมอลนะครับมีช่องแอร์4ช่องมาตรฐานนะครับพวงมาลัย multifunction 2ก้านนะครับส่วนด้านบนหลังคานะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวหลังคากระจก panoramic sunroof นะครับแบบเต็มบานเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับการตกแต่งจะเป็นโทนสีดำน้ำตาลนะครับก็จะมาพร้อมกับเบาะนั่งไฟฟ้ามี Memory Seat มาให้นะครับด้านหลังนะครับมีแอร์แยกมาให้แล้วก็เบาะนะครับสามารถพับได้ 60-40 นะครับซึ่งดีไซน์ภายนอกภายในโดยรวมนะครับของตัว NETA X นะครับผมว่าดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยนะครับภายนอกดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตนะครับส่วนภายในนะครับก็มีความหรูหราดูล้ำอนาคตนะครับ สำหรับในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับคาดว่า NETA นะครับจะมีการใส่ออปชั่นจัดเต็มมาให้เลยนะครับตั้งแต่ระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับจนไปถึงระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับมีมาให้ครบๆนะครับ ในส่วนของราคานะครับคาดว่าตัว NETA X นะครับจะมีราคาเปิดตัวใกล้เคียงกับคู่แข่งนะครับก็คือตัว BYD Atto 3 คือมีราคาอยู่ราวๆ 800,000 ถึง 900,000 บาทนะครับอันนี้คงต้องรอติดตามกันอีกทีนะครับณวันเปิดตัวปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับว่า NETA ประเทศไทยจะมีการเปิดตัว NETA X ในราคาที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว NETA X ตัวนี้นะครับว่าน่าใช้ไหมดีไซน์เป็นอย่างไรและราคาควรตั้งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยและถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ